แม่ เงินหนึ่งบาทที่แม่ให้ ต้องแลกด้วยใบปริญญาแน่นอน
เออ ตั้งใจเรียนได้อลูกเด้อ ให้ได้ปริญญามาฝากแม่
พ่อว่าที่เหตุปะ
อุบัติเหตุจากมึงวะ
บ่ได้เหตุรักว่ะเฮ้ย
สมมีความรัก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้ากูไปเบิ่งเนี่ยนะ ตามสิ่งที่รักของมึงนี่หน้าตาเป็นไง นี่ละ ตึกการจัดการ คุณฟ้าของมึงอ่ะ อยู่เมืองนี้แหละ
คุณฟ้าสอง
เอ๊ะ หรือว่าเขาจะ หลงรักเธอเนี่ยแม่นางฟ้า
คุณฟ้าดอกไม้ครับ สุขสันต์วาเลนไทน์นะครับ และขอโทษที่ให้คุณฟ้าเดือดร้อนนะครับ
บุญส่งให้ฟ้าเหรอ ขอบใจนะ แต่ ทำไมมันไม่มีดอกล่ะ
คุณฟ้าครับ ต้นไม้เนี่ยกว่าสิออกดอกได้ มันต้องดูแล ต้องเอาใจใส่ ก็คือความรักนี่แหละครับ ต้องผ่านการดูแล เอาใจใส่ จึงจะเกิดความสุขแก่กันและกันได้ครับ
จีจี้เป็นไรอ่ะ
จีจี้อินน่ะยอด อยากให้ยอดอ่ะทำแบบนี้กับจีจี้มั่ง
มีแต่ดอกไม้จันทร์อ่ะ จีจี้เอาหรือเปล่า
บ้า เฮ้ย วาสนานั่นคือสิได้เห็นขาอ่อนสันดอก
ถึงเวลาโชว์พลังให้สาวๆได้เห็นแล้ว บุญสอง อะไรของได้เล่นกลางแขน ไม่ได้เล่นกลางห้องคาเงิน
แล้วรองเท้าอ่ะจะวิ่งไหวไหมเนี่ย
รองเท้านี่ แล่นบ่นานก็มุ่น แต่ถ้าแรงใจคุณฟ้าเนี่ย ต่อให้ไม่มีเกิบก็แล่นได้ครับ มึงว่า คุณฟ้ามีใจให้กูแล้วเหรอวะ
มึงบ่ต้องห่วงว่าว่าเขาสิมีใจมึงบ่ เพียงแต่ว่ามึงเฮ็ดให้เขาแล้วมึงมีความสุข แค่นั้นมึงก็พอแล้ว
และจะให้เธอจนกว่าเธอจะรับ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม
ตั้งแต่คุณฟ้าเข้ามาในชีวิตผม ทำให้ผมรู้จักกับความรัก หลายคน
หากสุดท้าย
ให้ความหมายกับความรักมากมาย
เธอไม่เปลี่ยนใจ
แต่สำหรับผม ความรักคือ
ไม่เป็นไร
การที่เฮ็ดให้เรามีความสุข
ใจฉันก็ไม่ยอม
และคุณฟ้า ก็คือสิ่งที่เฮ็ดให้ผมมีความสุขเสมอ
รอให้ฉัน หยุดหัวใจ
ถึงแม้มันสิบ่รู้ว่า
เธอรอให้ฉันหันหลังเดินและหายไป
คนที่เรารัก จะรักเราหรือบ่ แต่ก็ขอบใจนะครับ
ได
ที่เฮ็ดให้ผมมีความสุข
้ยินไหม
ในรั้วมหาลัยแห่งนี้
คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรัก